สวัสดีครับผม มื้อนี้มาฮ่ายแกบ พาแม่ออกมาฮ่ายแกบไปใส่คอกควาย พุ้น ควายน้อย คอกมันเด้ครับ โตเปื้อนเบิด ซื้อแกบมาไว้ถ้าใส่ ฮ่ายจักสอบพุ้นนะ
โอ้ ฮ่ายหลายแล้วจ้า เทื่อสิพอ 20 30 สอบพุ้นติ
ไปใส่คอกควาย
มาเด้อ ไผสิมาฮ่ายซอย
ได้จักสอบแล้วนี่
สอบแล้ว
ได้ 12 สอบแล้วครับ
12 แล้วบ่
ห้องก็ได้เครื่องหนึ่ง
กินหลาย ขี้หลาย เยี่ยวหลาย
โตเปื้อนเบิดครับ
คอกกะเละเบิด
พุ้น ขยันเด้นี่แม่ออก เดี๋ยวฮ่ายแล้วสิพาไปเทใส่คอกครับ
มา บาดนี้เอารถมาใส่ ฮ่ายไปให้ละ เอาคืน
ตัง
เอาไปละจักสอบนี่ คือจั่งฮ่ายแบบบักหลายหนึ่ง เอาไปใส่เบิด
20 สอบ ไป 20 สอบแล้วพี่น้อง
ย้ายทาละบ่
เจ็ดสอบพอ คือหน่อยเถอะครับ
เซาจืนบ่บุ
จืนดีใส่อีกเดียวนะ ไปพี่น้อง ไปหน้าคอกควาย
ผลงานเพิ่น ผลงานเพิ่นเอามายาไว้ถ่าเด้อ มา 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 เต็มพอดีบ่บัดนี้
เบิ่งความเละมัน
ความเละของคอกควาย
เบิ่งความเละของมันพี่น้อง เปื้อนเบิดพุ้น ใส่ไปได้ 20 กว่าสอบ
ใส่แบบหนาเลย
เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ หาเวียกให้แม่ออกเฮ็ดซื่อๆ ดอก เฮ็ดนำกัน